สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Data Science by ครูแป้ง หลังจากที่เราได้ฝึกเขียนคำสั่งภาษา Python เพื่อสร้างกราฟไปแล้ว ใน EP ก่อนหน้านี้ EP นี้เราจะมาทำความเข้าใจกับโค้ดแต่ละบรรทัดมากขึ้นค่ะ จาก EP แรกเรื่องกราฟสวยด้วย Python นักเรียนทำการเขียนโค้ดผ่าน Google Colab ซึ่งใน EP นี้ เราจะทำการเขียนโค้ดเพิ่มต่อจากโค้ดเดิม ให้นักเรียนทำการเปิดไฟล์งานเดิม โดยไปที่ Google Drive ซึ่งการเปิด Google Drive ทำได้หลายวิธี แต่ที่ครูแนะนำเสมอคือ การเข้าผ่านทาง Classroom และค้นหาคำว่า star.ipynb ซึ่ง star หรือดอกจัน หมายถึงการค้นหาไฟล์ Python โดยไม่ระบุชื่อ ซึ่งถ้านักเรียนมั่นใจว่าตั้งชื่อไฟล์งานว่าอย่างไร จะค้นหาจากชื่อไฟล์ก็ได้เช่นเดียวกัน เมื่อกดปุ่ม Enter เพื่อค้นหาจะปรากฏไฟล์ Python ที่มีอยู่ในไดรฟ์ของนักเรียน อาจมีเพียงหนึ่งไฟล์หรือมากกว่านั้นก็ได้ ให้นักเรียนทำการดับเบิลคลิกเพื่อเปิดไฟล์งานของนักเรียนขึ้นมา ซึ่งครูให้ระบุชื่อไฟล์ขึ้นต้นด้วยเลขห้องและตามด้วยเลขที่ ซึ่งจาก EP แรก ตัวโปรแกรมของนักเรียนจะประกอบด้วยโค้ดทั้งหมด 2 เซลล์ได้แก่ เซลล์แรก โค้ดสำหรับการอัปโหลดไฟล์ เซลล์ที่ 2 โค้ดสำหรับการอ่านข้อมูลจากไฟล์ CSV และการสร้างกราฟ ซึ่งเป็นโค้ดตัวอย่างจากหนังสือเรียนหน้า 62 ซึ่งในส่วนนี้จะปรากฏกราฟการกระจายจากการรันเซลล์เมื่อครั้งก่อน ให้นักเรียนทำการรันเซลล์ที่ 2 เพื่อทำการสร้างกราฟอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นได้ว่ากราฟที่เคยปรากฏอยู่หายไป และโปรแกรมแจ้ง error บรรทัดที่ 3 คือโค้ดที่ใช้สำหรับอ่านไฟล์ CSV หมายความว่า การเขียนโปรแกรมผ่าน Google Colab เมื่อทำการปิดโปรแกรมหรือตัด Session การเชื่อมต่อแล้ว ข้อมูลการอัปโหลดไฟล์ก็จะหายไปด้วย นักเรียนจำเป็นต้องกลับไปดาวน์โหลดไฟล์ เพื่อทำการอัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์สำหรับสร้างกราฟอีกครั้ง ในสัปดาห์นี้ ครูจึงให้นักเรียนคัดลอกโจทย์จากใน Classroom มาเพิ่มข้อความโจทย์ใน Google Colab เพราะเมื่อต้องการดาวน์โหลดไฟล์สำหรับโจทย์นั้นๆ จะได้ไม่ต้องเปิดกลับไปหาไฟล์ใน Classroom เมื่อคัดลอกโจทย์ได้แล้ว ให้นักเรียนกดปุ่มบวก Text ที่ด้านบนโค้ด พิมพ์วันที่มอบหมายงาน พิมพ์หัวข้องาน และวางโจทย์ที่คัดลอกมาลงในช่องข้อความ หลังจากนั้นให้คลิกเมาส์ในช่องเซลล์โค้ดใด ๆ ก็ได้ เพื่อยกเลิกการแก้ไขข้อความ ซึ่งในส่วนของข้อความ text นี้ นักเรียนสามารถใช้ภาษา HTML ในการตกแต่งข้อความได้ตามใจชอบ เช่น การทำตัวหนา หรือการใส่สีข้อความ จะเห็นได้ว่านักเรียนสามารถคลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดไฟล์ CSV สำหรับใช้สร้างกราฟจากหน้าต่าง Google Colab ได้เลย เมื่อดาวน์โหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำตามขั้นตอนได้เลยค่ะ 1. รันคำสั่งเซลล์แรกเพื่อทำการอัปโหลดไฟล์ 2. ก่อนจะรันเซลล์ที่ 2 เพื่อทำการสร้างกราฟ ให้นักเรียนตรวจสอบชื่อไฟล์ที่อัปโหลด กับชื่อไฟล์ในคำสั่งบรรทัดที่ 3 นั้นตรงกันหรือไม่ ถ้าไม่ตรงกันแก้ไขคำสั่งให้เรียบร้อย เพราะถ้ามีการอัปโหลดไฟล์เดิมหลาย ๆ ครั้ง Google Colab จะใส่หมายเลขเวอร์ชันต่อท้ายชื่อไฟล์เสมอ 3. เมื่อมั่นใจว่าโค้ดถูกต้องแล้ว กดรันเซลล์ที่ 2 ได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมสร้างกราฟการกระจายได้อย่างรวดเร็ว ง่ายดายมาก และตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป ภาระงานที่นักเรียนฝึกปฏิบัติในชั้นเรียนแต่ละสัปดาห์จะต้องประกอบไปด้วย 3 ส่วนดังนี้ 1. โจทย์ 2. โค้ด 3. กราฟ ถือว่าเป็นการทบทวนเนื้อหาเมื่อ EP แรกนะคะ มาถึงภาระงานใน Classroom สัปดาห์นี้กันบ้างค่ะ แบบฝึกหัดท้ายบทหน้า 70-71 ทำการคัดลอกโจทย์จากใน Classroom ไปวางใน Google Colab โจทย์กำหนดให้ใช้ภาษา Python ในการสร้างกราฟแสดงความสัมพันธ์ ระหว่างค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบปลายภาค และจำนวนชั่วโมงในการทำการบ้าน โดยให้ดาวน์โหลดไฟล์ CSV จากลิงก์ที่กำหนดให้ ซึ่งถ้าเป็นการสร้างกราฟโดยใช้ไฟล์ CSV จำเป็นต้องมีโค้ดโปรแกรมด้วยกัน 2 เซลล์คือ โค้ดสำหรับอัปโหลดไฟล์ และโค้ดสำหรับการอ่านไฟล์และสร้างกราฟ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้เนื้อหาถัดไปหรือยังคะ ในการสร้างกราฟโดยใช้ไฟล์ CSV ผ่าน Google Colab จำเป็นนะจะต้องมีเซลล์โค้ดด้วยกันทั้งหมด 2 เซลล์ ได้แก่ โค้ดสำหรับอัปโหลดไฟล์ และโค้ดสำหรับการอ่านไฟล์และสร้างกราฟ ทำการคัดลอกโค้ดทั้งสองมาวางในเซลล์ที่สร้างขึ้นใหม่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับภาระงานชิ้นล่าสุดนี้ เมื่อจัดเตรียมโค้ดเรียบร้อยแล้ว ทำการคลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดไฟล์ CSV โดยไปที่เมนูไฟล์ เลือกดาวน์โหลด เลือกไฟล์ค่าที่คั่นด้วยคอมมา CSV ไฟล์ หลังจากดาวน์โหลดไฟล์แล้ว กลับไปที่หน้าต่าง Python รันโค้ดเซลล์แรกเพื่อทำการอัปโหลดไฟล์ CSV ขึ้นเซิร์ฟเวอร์ คัดลอกชื่อไฟล์ CSV ไปวางที่โค้ดถัดไปในบรรทัดที่ 3 df เท่ากับ pd reads ซึ่งเป็นโค้ดที่ใช้สำหรับการอ่านไฟล์ โค้ดบรรทัดถัดไปคือโค้ดสำหรับการกำหนดค่าตัวแปร เช่น ตัวแปร x อ่านค่าข้อมูลจากคอลัมน์ income ตัวแปร y อ่านค่าข้อมูลจากคอลัมน์ expense จากตัวอย่างไฟล์ income expense CSV คอลัมน์ E คือข้อมูลรายรับ income ใช้ตัวแปร x ในการอ่านค่า และคอลัมน์ F คือข้อมูลรายจ่าย expense ใช้ตัวแปร y ในการอ่านค่า จากภาระงานในวันนี้ นักเรียนอาจจะกำหนดตัวแปร g ในการอ่านค่าข้อมูลจากคอลัมน์ individual average คะแนนเฉลี่ยรายบุคคล และใช้ตัวแปร h ในการอ่านค่าข้อมูลจากคอลัมน์ homework week ชั่วโมงในการทำการบ้าน นักเรียนอาจทำการคัดลอกชื่อคอลัมน์จากไฟล์ CSV เพื่อไปวางในโค้ด แทนที่การพิมพ์ด้วยตนเองก็ได้ เพื่อป้องกันความผิดพลาด เนื่องจากตามหลักโปรแกรมมิ่งแล้ว ตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่มีความหมายแตกต่างกัน โดยกำหนดให้ตัวแปร g อ่านค่าข้อมูลจากคอลัมน์ individual average และตัวแปร h อ่านค่าข้อมูลจากคอลัมน์ homework week ซึ่งต้องกำหนดป้ายชื่อแกน x และป้ายชื่อแกน y ให้ถูกต้องตรงกันด้วย หลังจากนั้นแก้ไขบรรทัดคำสั่งที่ใช้สร้างกราฟคือ plt scatter โดยให้ส่งค่าตัวแปร g และตัวแปร h ไปให้โปรแกรมทำการสร้างกราฟต่อไป ใส่คอมเมนต์โค้ดแป๊บหนึ่งนะคะ นักเรียนกด Run Cell เพื่อทำการสร้างกราฟ ถ้าโค้ดโปรแกรมถูกต้องจะได้กราฟดังรูป แต่ถ้าไม่ถูกต้องบรรทัดไหน อ่าน error และแก้ไขให้ถูกต้องก่อนจะรันเซลล์ใหม่นะคะ ให้นักเรียนย่อหน้าต่างโปรแกรมให้เล็กลง ก่อนจะแคปหน้าจอส่งครูใน Classroom โดยให้เห็นองค์ประกอบทั้ง 3 ส่วนดังนี้ 1 โจทย์ 2 โค้ด และ 3 กราฟ เป็นอันเสร็จสิ้นภาระงานสำหรับ EP นี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณแหล่งเสียง AI คุณภาพจากบอทน้อย Voice แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ